ค่ะสวัสดีค่ะ ช่วง SOFT TALK ของชมรม SOFT POWER สงขลานะคะ ดิฉันสิรินชีพชัยอิสระ เจ้าของแบรนด์ไอรินและเป็นที่ปรึกษาชมรม SOFT POWER สงขลาวันนี้โอกาสดีค่ะ พาทุกท่านมาที่เชียงใหม่นะคะมายัง สถานที่ที่ชื่อว่าอุทยานสุขภาพชุมชนหรือ Community Wellness Park นะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรม SOFT POWER สงขลาเราจะมารู้จักศูนย์นี้กันนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไร แล้วมีบริการอะไรบ้างอยู่ข้างๆดิฉันเนี่ยนะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์นะคะ สวัสดีค่ะ
วัดวิปถัมนะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการของอุทยานสุขภาพชุมชนเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็คือศูนย์ของเราเนี่ยก่อตั้งมาเนี่ยโดยเริ่มต้นโดยการร่วมมือกับ
ค่ะ
MOU กับคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ แล้วก็ เดิมทีเป็นตึกที่คณะ ไม่ได้ใช้งาน เราก็เลยมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อที่จะดูแล ชุมชนบริเวณนี้นะครับ งานบริการของเราเนี่ยก็คือเป็นการตรวจสุขภาพเริ่มต้นก่อนที่จะป่วย
ค่ะ
ก็จะมีการ check up ตรวจเลือด
ค่ะ
ในโปรแกรมต่างๆนะครับ แล้วก็ การบริการต่อไปนะครับเฟสแรกเนี่ยเราเปิดณขณะนี้เราบริการทางด้านเทคนิคการแพทย์ นะครับ
ค่ะ
และตัวผมเองก็เป็นเทคนิคการแพทย์ด้วย
ค่ะ
เราก็เลยเหมือน ช่วยในเรื่องวิชาชีพในการดูแลสุขภาพประชาชนครับ
นะคะ ค่ะ
ชื่อเกษฎาบุญสรรค์นะคะ เป็นในส่วนของนักวิทย์นะคะ แล้วก็ดูแลในส่วนของด้าน บริการด้านส่วนหน้าค่ะ
ค่ะ
ก็จะคอยแนะนำโปรโมชั่นในการตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็สิทธิ์ในการใช้ ตอนนี้เราก็จะมีสิทธิ์บัตรทองที่ยังใช้ที่ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตรวจสุขภาพเชิงรุกที่เราออกได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเบื้องต้นนะคะ
Test เนี่ยถ้าจะอธิบายเนี่ยก็ค่อนข้างมาก แต่ว่า
อ่า
โดยทั่วไปเนี่ยการบริการของเราเนี่ยก็คือเหมือนห้องแลบในโรงพยาบาล
เหมือนห้องแลบ โรงพยาบาลค่ะ
service เหมือนเอกชน แต่
service เหมือนเอกชน
ในรูปแบบ cost เหมือนราชการ เริ่มต้นนะครับก็คือต้องขอบคุณทางสภาเทคนิคการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ได้ผลักดันโครงการ Lab Anywhere ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมและก็สภา
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทำให้ กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นสิทธิบัตรทองนะครับหรือ
ค่ะ
30 บาท plus
อ่า
สามารถมาใช้บริการได้ฟรีในกลุ่มที่ test ประมาณ 22 test
ค่ะ
นะครับ มีทั้ง test ตรวจไขมันความดันอะไรพวกนี้นะครับตรวจน้ำตาลครับ
ไขมันความดัน นะคะ น้ำตาลค่ะ
ก็ตัวนี้เนี่ยถ้ามีใบสั่งแพทย์ตามเงื่อนไขของโครงการ Lab Anywhere เนี่ย
ค่ะ
ผู้มารับบริการไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาท
ไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะคะก็มาใช้ที่นี่ได้เลย
รับค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าเราเช็คจากผู้รับบริการซึ่งเป็นกลุ่ม
ค่ะ
คนไข้ของรพสตซึ่งรพสตเนี่ยก็คือเป็น
คนไข้รพสตค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันให้ ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องไปแออัดที่
ค่ะ
ในโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะ
โดยการที่มีการคัดกรองและตรวจสุขภาพเบื้องต้น
คัดกรอง อาค่ะ
นะครับและในกลุ่มที่เป็น NCD หมายถึงเบาหวานความดันเนี่ยสามารถปรับยา
อาค่ะ ปรับยา
ที่รพสตได้โดยมีคุณหมอมาเยี่ยม
อา
เป็นระยะ
ค่ะ
ซึ่งทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชนที่จะต้องไปรอคิวในโรงพยาบาลใหญ่
อาค่ะ
รวมถึงการเดินทางเพราะรสพสตเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในชุมชน
ค่ะ ค่ะอืม
ซึ่ง คุ้นเคยกับชาวบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายของชาวบ้าน
ค่ะ ในการที่
โดยรวม
ในการเดินทางด้วยนะคะเพียงแต่ว่ามาหาเราแล้วก็ได้มาตรวจแลบได้ผลแลบไปนะคะ
ครับและ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ ที่แล้วก็ ในการดูแลการปรับยาเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลย
ครับแล้วก็คนไข้ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าในสิทธิบัตรทองเนี่ยสมาคมเทคนิคการแพทย์ร่วมกับ
อา ค่ะ
สภาเทคนิคการแพทย์ช่วยกันผลักดันเพื่อให้
ค่ะ ให้เป็น
ประชาชนเนี่ยสามารถใช้
ใช้แลบ
ได้ง่าย
ได้ง่ายขึ้น
นะครับ ก็ 22 รายการตามที่ประกาศของสภาและก็สปสชเนี่ยประชาชนไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ
เงินเลยแต่สามารถมาตรวจเช็คสุขภาพ
อา มาตรวจได้
เพียงแต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขของโครงการอะไรนี้ด้วย ก็คือต้องมีใบสั่งตรวจจากแพทย์
อาค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ก็ทำให้ ประชาชนน่ะ ตื่นตัวในการดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
ตื่นตัวในการใช้สิทธิ์นะคะแล้วก็ได้รับประโยชน์ในการติดตามผล
ครับ ครับ
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการรักษาโดยเฉพาะในกลุ่ม NCD
ใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจมาก เราคิดว่าเราจะติดตามตัวเลขข้อมูลเหล่านี้เพื่อ มา ให้เห็นผลที่ทำให้เขาสามารถ มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้อย่างไร
ครับ
เรามีแนวทางไหมคะ
ก็อันนี้เท่าที่คุยกับผู้รับบริการรวมถึงทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแล
เออ
ศูนย์สุขภาพตำบลเนี่ยนะครับก็คือถ้าหลังจากที่เขาตรวจแล้วเนี่ยเขาสามารถมี
อาค่ะ
record
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีเนี่ย record จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่
อา
ทำให้ชุมชนไม่สามารถดูแลเลย
ดูแลเออ
ณตอนนี้เนี่ย ชุมชนสามารถวางแผนได้ว่าร้านค้าในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ทานเค็มไปหรือเปล่า
อาทานเค็มไปหรือเปล่า
ครับ เพราะปกติไม่มีข้อมูลพวกนี้
ไม่มีข้อมูลเขาก็เลยไม่สามารถที่จะมาปรับได้
ใช่ครับอย่างเช่นประชากรเขา500คน 700คน
อา 700คน
มีคนป่วยกี่คนเป็นโรคอะไรบ้าง
กี่คน อา
ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงกี่คน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาสามารถไปดูแลเข้าถึง
ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีได้
เพราะว่าข้อมูลในการตรวจประมาณ22รายการเนี่ยนะ ก็ทำให้สามารถคนหนึ่งคนน่ะรู้จักตัวเองอย่างชัดมากขึ้นนะใช่ไหมมีข้อมูลที่ชัดเจนมีข้อมูลว่าจะ
ใช่ครับใช่ครับ
แนวโน้มไปในทิศทางไหน ความรุนแรงของโรคแบบไหนเขาก็สามารถที่จะถอยตัวเอง
ครับ
เพื่อปรับเปลี่ยนได้นะถ้าเขามีชุดข้อมูลนี้แล้วก็โรงพยาบาลรพสตมีข้อมูลนี้นะ
ครับ
เขาก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น
ก็ยืดระยะเวลาการเจ็บป่วย
อ่าใช่
แทนที่จะไปรักษาเนี่ยก็ยืดระยะเวลาที่จะไปเข้าถึง
ยืดเวลา อ่า
กระบวนการตรงนั้นซึ่งถ้าไปถึงกระบวนการตรงนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงมาก
ใช่
อย่างเช่นถ้าเราสามารถลดเข้าไปสู่กระบวนการการล้างไตหรือไตเทียม่
อ่าใช
ได้น้อยลงเท่าไหร่
อ่า
ภาระของรัฐบาลก็น้อยลง
ก็น้อยลง
ครับ
เออ
ค่าใช้จ่ายของ
ครอบครัวก็ลดลง
รัฐ ลดลง
อ่า ท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะเห็นไหมคะว่ามีประโยชน์มากเพียงแค่เรารู้สิทธิ์ ในการที่จะเข้าถึงการบริการ เรารู้จักสุขภาพตัวเอง อย่างแม่นยำเลยเพราะเรามีข้อมูลแล้ว
ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะ สอบถามในเรื่องของการสามารถมาตรวจ follow check up ได้ไหมจาก ที่
Follow check up
ใช่จากที่คุณหมอเคยสั่งตรวจมาแล้วก็เหมือนบางทีคนไข้ ไม่สะดวกที่จะไปรอคิวที่โรงพยาบาล
อ่าค่ะ
แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองมาทำที่เราได้
อ่าค่ะ
เหมือนกับที่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าก็จะเป็นไม่ต้องรอคิวได้ผลเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็จะได้สะดวกกับคนไข้
อ่านะคะ
จะมี feedback ในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่
แล้วอื่นๆที่เราเห็นคนที่มาเดินมาใช้บริการกับเราโดยตรงเนี่ย มีคำแนะนำหรือมีอะไรเพิ่มเติมให้กับผู้มารับบริการไหมคะ
คำแนะนำเพิ่มเติมใช่ไหมคะก็จะเป็น ในส่วนของ ผลแลบที่ได้แล้วใช่
ผลแลบที่ได้แล้ว
เราก็จะแนะนำว่าให้คนไข้ปรับพฤติกรรมการกินนะอะไรอย่างนี้ค่ะว่า
นะคะ
ถ้าเกิดว่าคนไข้ อยากจะ follow check up อีกสัก3 เดือนมาตรวจอีกทีนึงเพื่อที่จะดูว่าค่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะปรับพฤติกรรมไปในทิศทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะอันนี้แหละค่ะคือ ผลแลบเป็นตัวเลขแต่เบื้องหลังตัวเลขนั้นที่สำคัญคือการให้คำปรึกษา
ใช่
นะให้คำแนะนำในการที่เขาสามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยใช้
ใช่
ข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์นะคะอันนี้ก็ถือว่า เป็น เรื่องที่ การให้บริการทางวิชาชีพนะ
ค่ะ
นะทางวิชาชีพแล้ว เราสามารถ ดูแล เป็นประโยชน์กับประชาชนได้มากขึ้นเพราะอย่างพี่นกเองเนี่ยพี่มองว่าวิชาชีพเทคนิคการแพทย์เนี่ย มันเท่ากับ supply chain ของ wellness คำพูดนี้เอคิดว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวอยากจะฟังจากผอ.หน่อยสิ <laughs> นะในมุมมองนะตอนนี้เนี่ยสุขภาพสำคัญมากและก็คำว่าสุขภาพที่สำคัญก็คือการที่เรา ส่งเสริมสุขภาพทำให้ตัวเองอยู่ใน การที่เป็น คุณภาพที่ดี นะมีสุขภาพที่ดีไม่เป็นผู้ป่วย
ครับ
มันต้องมีระยะเวลาแล้วก็การดูแลช่วงอย่างนี้ให้ยาวนานที่สุดและช่วงป่วยไม่สบายให้น้อยที่สุดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต แต่นี้ที่พี่บอกว่าเทคนิคแพทย์นะเท่ากับ supply chain ของ wellness
ก็ในมุมมองของผมนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหลายมุมมองนะครับคือในคำว่า
เออนะนะนะ เออใช่ใช่ใช่
wellness เนี่ย ความหมายของผมก็คือว่าการที่
อืม
ทุกคนมีความสุข
มีความสุขใช่
wellness มีความสุขก็คือเริ่มต้นจาก
ตัว
สุขภาพความสบาย
สุขภาพ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เจ็บป่วยหรือเราสามารถดูแลตัวเองได้เพื่อไม่ไปสู่การเจ็บป่วย
อ่าค่ะ
มันก็จะเป็นต้นทุนของแต่ละคนว่า
แต่ละคนใช
เราสบายขึ้นขับรถขึ้นไม่ปวดไม่เมื่อยลักษณะนี้ทีนี้เนี่ยพอมาในเรื่องของแลบ
่ อ่า อ่า อ่า
เป็น supply chain ของ wellness
เวลเนส
wellness รู้สึก สบายเราจะไปสู่ความสบายตรงนั้นเราไม่รู้ว่าเอ๊ะ เรามีอะไรหรือเปล่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการตรวจสม่ำเสมอ
อ่า
เราไม่มีสารก่อมะเร็งไม่มีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งอ่ะ
อืมอืม
เราก็ลดไปส่วนหนึ่งละ
เออส่วนหนึ่งละเออ
อันที่สองเบาหวานไม่มีความดันไม่มี
อ่าอ่า
เราก็ลดไปอีกส่วนหนึ่งละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ เบาหวานเมื่อสักครู่นะพี่นกขอข้อมูลเครื่องมือมานิดนึงเดี๋ยวนี้ก็ง่ายมากแค่เจาะ
ปลายนิ้วก็ได้
ปลายนิ้ว
ครับแล้วก็หรือ
ไม่ต้องอดอาหารด้วยนะ
ไม่ต้องอดอาหารด้วยเป็นน้ำตาลสะสม 3เดือน
น้ำตาลสะสม A1C ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะก็สามารถบอกด้วยแล้วว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็3เดือนมาตรวจครั้งหนึ่งเพื่อดูระดับน้ำตาลสะสมในเลือดเลือด
อ่า ค่ะ อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงตามกิจกรรมที่เราทำเพราะมันเป็นน้ำตาลจริงๆที่อยู่ในเลือดเลือดเราจริงๆ
อ่า น้ำตาลจริงๆ ใช่เออนะคะ
ในเคสอื่นๆที่เราตรวจนะครับไม่ว่ากับ
ค่ะ
สารบ่งชี้มะเร็ง
อ่าค่ะ
ต่างๆนะครับมะเร็งตับมะเร็งลำไส้
อืม
อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นอยู่ในคอร์สที่ เรามาตรวจทุกประจำปีหรือ 6 เดือนครั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะ อ่า
ตามความต้องการของเรา
ค่ะ
แต่จะบอกได้คร่าวๆเพื่อให้เราระมัดระวังตัวว่าเอนไซม์ตับเริ่มขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
marker ตับเริ่มขึ้นแล้วนะ
อ่าอ่า
เรามีอะไรเกิดขึ้นเราลองปฏิบัติตัวให้ดีขึ้นซิว่าอีก6 เดือนมาตรวจแล้วมันจะดีขึ้นไหม
มันจะเป็นยังไง <laughs> และตอนนี้
ซึ่งมันบอกได้ด้วยวิทยาศาสตร์
ได้วิทยาศาสตร์อ่ะเรา คาดคะเนอาการตัวเองจากการที่เรารู้สึกตัวเองอันนั้นส่วนหนึ่งและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จากแลบเนี่ยมันก็จะมาช่วย support ช่วยทำให้เราวินิจฉัยตัวเองได้แม่นยำขึ้นแต่พอเราเริ่มมีความเสี่ยงแล้วแล้วที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วหรือมีอะไรที่แนะนำเพื่อไม่ให้เขาไปเส้นทางกระบวนการเป็นโรคอันนี้นอกจากแลบแล้วเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาดูแลเขาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
นอก
ในของ ที่นี่ค่ะ
แล้ว ที่นี่ก็จะมีอาหารเสริมเล็กน้อยไม่ได้ขายของนะครับเพียงแต่ว่าเรามีซาซิมีนก็จากงานเรา
อ่า ค่ะ อ่า ซาซิมีนใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นงานวิจัยด้วยค่ะ
ครับใช่ครับเป็นงานวิจัยของอาจารย์ครับซึ่งในซาซิมินจะช่วยลดการอักเสบของข้อต่างๆครับและก็การอักเสบส่วนต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ย
ค่ะ ของข้อนะคะ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยก็คือมันจะลดความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ก่อนที่เราจะเป็นโรคหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีอาการเตือนต่างๆ
การเตือนต่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอาจจะอาหารเสริมหรือ พวกพืชผักวิตามินต่างๆเนี่ยเป็นการเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับรับภาวะต่าง
ๆอ่า ค่ะ ค่ะ นะก็คือที่นี่ก็คือยังมีผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรมา โดยเฉพาะมาจากงานวิจัยนะเพื่อมา support ให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงและหรือผู้ที่เลือกจะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นก็มีอย่างซาเซมีนใช่ไหมคะแล้วก็มี
ใช่ครับ
โปรตีนใช่ไหมคะ
โปรตีน
แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยที่เป็นนวัตกรรมของ
ก็เป็นส่วน สุขภาพเท้า
ใช่สุขภาพเท้าซึ่ง สามารถที่จะเบิกได้ในโรงพยาบาลด้วยนะคะอันนี้ก็คือแผ่นรองรองเท้า Smile Feet
ครับ
ซึ่งเป็นงานวิจัยนะเป็นสินค้านวัตกรรม ของสงขลาเองนะอันนี้สามารถเบิกได้นะคะถ้าคนที่มีอาการเหล่านี้ก็เมื่อหมอวินิจฉัยแล้วก็สามารถไปเบิก ใช้สิทธิ์ได้เลย
ครับ
นะกับโรงพยาบาลที่เขาก็สามารถสั่งจ่ายแผ่นรองรองเท้า Smile Feet นี้ให้เลยนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานคนไทย
ครับ
นวัตกรรมของคนไทยนะคะเพื่อดูแลเรื่องสุขภาพนะสำหรับคนที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะตอบโจทย์ในการมีสุขภาพที่ดีนะคะ wellness ความสุขอย่างที่ว่า ผ่านไปเฟสหนึ่งเห็นว่าจะมีโครงการขยายให้บริการเพิ่มมีอะไรคะ
เฟส ครับเฟสถัดไปเราเตรียมตัวที่จะเปิดนวด
นวดแผนไทย
ไทย ครับเพื่อ คนไทยเนี่ยก็จะติดนวดกันมาก
ใช่
มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรืออะไรเพราะฉะนั้นเราไม่อยากรับประทานยาเลย
ใช่ ทางเลือกไม่ต้องทานยาค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันสามารถทำให้สบายโดยการบีบนวดแล้วก็ทำให้การเจ็บป่วยมันลดลงหรือทุเลาแล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ ค่ะ
ได้มันก็จะเป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งที่ Community Wellness Park
ปาก
พยายามที่จะ
จะตอบโจทย์นะคะ ก็จะมีการนวดแพทย์แผนไทยนะซึ่งห้องจะสบายมากเลยนะมีพื้นที่โอโถงเรียบร้อยแล้วมีที่เป็นส่วนของวารีบำบัดก็จะมีห้องประชุมที่
แล้วด้วยนะ
ห้อง slope แบบ
ห้องสโลปครับ ประมาณ
อบรมสัมมนาอะไรนี่
200ที่นั่ง
สบายเลยนะเป็นเรื่องของ wellness literacy ได้เลย
ครับ
นะ
ยินดีครับพี่ครับ
และบริการชุมชนเนาะ ก็มีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะ และที่สำคัญ เราสามารถที่จะไปบริการตรวจแลบให้กับข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับกลุ่มองค์กรหรือ
องค์กร
กลุ่มที่ต้องการตรวจเป็นหมู่คณะ
เป็นหมู่คณะ
เรามีแพ็กเกจพิเศษราคาพิเศษ
ค่ะ
และก็ไป บริการถึงที่แจ้งผลผ่าน
ค่ะ
SMS ได้หมดตามเงื่อนไขที่ต้องการ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะคะก็จะอยู่ที่เว็บเพจ Facebook อุทยานสุขภาพชุมชนได้ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของเว็บเพจก็จะมีอธิบายในส่วนของโปรแกรมตรวจสุขภาพต่างๆค่ะ แล้วก็มี เปิดทำการ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่วันนักขัตฤกษ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวเว็บไซต์เองก็เป็น อุทยานสุขภาพชุมชนเหมือนกันค่ะ เบอร์โทรนะคะก็จะอยู่ที่ 061 ค่ะ 0246835 นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ค่ะในเรื่องของโปรแกรมตรวจสุขภาพหรือว่า ในเรื่องของการติดต่อองค์กรสำหรับต่างๆที่จะให้เราไป ใช้ ให้บริการในเรื่องของการตรวจสุขภาพได้เหมือนกัน
นี่เองก็เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายของบริษัท U Wellness นะคะซึ่งมีสาขาทั้งที่อุบลราชธานีกรุงเทพแล้วก็อีกที่หนึ่งคือปราจีนบุรีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการทำงานเชิงรุกและการพัฒนาการบริการเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็เป็นบทบาทหน้าที่ของวิชาชีพเทคนิคการแพทย์
ณตอนเริ่มต้นนะครับ ในเฉดของวิชาชีพเทคนิคการแพทย์เนี่ยมันก็จะมีผมไปทำงานบริษัทเป็นผู้แทน เครื่องมือแพทย์ก่อน
เครื่องมือแพทย์
แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้มาบริหารที่เป็นแลบจริงๆก็จะใช้ประสบการณ์จากการ
เป็นเครื่องมือแพทย์
ทำเครื่องมือแพทย์อะไรพวกนี้ครับเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมแล้วก็
ค่ะ
เรื่องพวกนี้เนี่ยสามารถให้คำปรึกษาได้ครับท่านใดที่สนใจอยากจะเปิดแลบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้มิติที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้วิชาชีพก็คือมิติสุขภาพ
ครับ
ซึ่งสำคัญมากแล้วก็ยังมีใบประกอบวิชาชีพอยู่นะ <laughs> ยังต่ออายุ <laughs> ยังมีใบประกอบโรคศิลป์อยู่นะใช่ใช่ก็ถือว่าวันนี้เราได้เนาะมารู้จักอีกหนึ่งวิชาชีพเทคนิคการแพทย์แล้วก็จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะการที่จะ
ให้คำปรึกษาได้ฐานะสุขภาพ
ป้องกันส่งเสริมสุขภาพเพราะว่า มีชุดมีเครื่องมือในการตรวจในการวิเคราะห์ซึ่งสามารถ ทำให้เรารู้ตัวตั้งแต่ระยะแรกแรกระยะเริ่มต้นแล้วก็มีการ follow เพื่อติดตามผลในการรักษาเพราะมันก็ครอบคลุมเกือบทั้งหมดยังไม่รวมด้วยกับกิจกรรมบำบัด กายภาพบำบัดซึ่งครบเลยนะในเรื่องของการดูแล สุขภาพที่คำว่า wellness นี่นะคะก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะแล้วขอบคุณท่านทุกท่านที่ติดตามของชมรม SOFT POWER สงขลาในช่วง SOFT TALK แล้วเราพบกันนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี ครับบริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นสวนพักคอยและก็รับรองผู้มารับบริการ นะครับก็จะมีความโล่งโปร่งสบาย นะครับไม่รู้สึกอึดอัดว่ามา เป็น สถานพยาบาลนะครับก็เหมือนมารีสอร์ทมานั่งพัก แล้วก็เดี๋ยวไปเจาะเลือดนะครับเจาะเลือดเสร็จก็ถ้าไม่ได้รีบไปไหนก็ มานั่งรอผลนะครับแต่ถ้ามีธุระเราก็จะมีบริการ service แจ้งผลทาง LINE แอด ทางโทรศัพท์แจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าลูกค้าขอให้แจ้งทางเมลเราก็จะแจ้งไปทางเมล ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของจุดเจาะเลือดนะครับซึ่งผู้รับบริการก็จะมาที่ห้องนี้นะครับซึ่งมีความเป็นส่วนตัวนะครับตาม ระเบียบของ การสถานพยาบาลนะครับหลังจากที่เราเจาะเลือดเสร็จแล้วนะครับผู้รับบริการก็จะออกไปนั่งรอด้านหน้าส่วนเลือดเนี่ยเราจะส่งผ่านพาสบ็อกตรงนี้นะครับเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการ นะครับเราจะยื่นเลือดเข้าไปให้เจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์นะครับดำเนินการตรวจตามขั้นตอนต่อไป
สวัสดีครับครับก็ห้องนี้นะครับเป็น ห้องของเครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัตินะครับทางเคมีคลินิกแล้วก็สามารถตรวจสาร บ่งชี้มะเร็งได้แล้วก็สาร ที่เกี่ยวกับการติดเชื้อต่างๆ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นในส่วนของระยะเฟส2ของเรานะคะก็จะเตรียมตัวในส่วนของเป็นห้องนวดไทยนะคะ ก็จะมี โซนนวดก็จะอยู่ในโซนบริเวณนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีฉากกั้นไว้เพื่อสำหรับความเป็น private ให้กับคนที่เข้ามารับบริการนะคะ
สุดท้ายก็อยากจะให้ทุกท่านได้ ฝากข้อคิดหรือแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขเนาะอย่างที่เราพูดของคำว่า wellness เนี่ยอย่างพี่นกมาเชียงใหม่มาทุกครั้งก็มีความสุขแล้วมา จังหวะเดือนนี้ก็รู้สึกว่าฝุ่นมันน้อยลง <laughs> แล้วฝนตกอากาศกำลังดีนะก็เป็นความสุขทุกครั้งที่มาเชียงใหม่ก็เลยอยากจะสอบถามหรือให้ได้มีข้อคิดในการใช้ชีวิตกันนะ ว่าทำยังไงให้มีความสุขในวิถีของเราเนาะในฐานะที่เราต้องดูแลสุขภาพคนอื่นด้วยเพราะเราควรที่จะมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีด้วยใช่ไหมคะเริ่มที่แตงโมก่อนเลยค่ะ
ในส่วนของโมนะคะมุมมองความคิดหรือว่าการใช้ชีวิตในประจำวันในยุคทุกวันนี้นะคะก็ใน สำหรับเราที่อยู่ในเจน Y ที่ทำงานก็ผ่านช่วงเวลาการทำงานช่วงนี้ก็คือเหมือนเป็นวัยที่เริ่มสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจจะมีช่วงนี้ก็จะมีความเครียดในเรื่องของการที่
อ่า
จะต้องมีเหมือน เขาจะชอบเรียกว่าอายุเท่านี้จะต้องมีนั่นมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะคาดหวังในช่วงยุคแต่ละวัย
อ๋อ ความคาดหวัง เออ แต่ละวัยว่าขนาดนี้ควรจะมีบ้านได้แล้วควรจะมีรถแล้วอ่ะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วโมคิดยังไงคะ
ก็จะแบบคือเราไม่ได้อยากให้ทุกคนคิดว่าแบบ เราต้องไป ให้มันเป็นตามคาดหวังที่คนอื่นเขามองเราค่ะ
อ่า
ก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามที่เราอยากใช้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องกดดันว่าฉันจะต้องมีบ้านนะฉันจะต้องมีรถอายุเท่านี้นะก็คือเราก็ใช้ชีวิตในแบบที่เรามีความสุขอาจจะ
อืม อ่า
ทำงานในส่วนที่เราทำ
ค่ะ
แบ่งเวลาไปทำในส่วนที่เราชอบอย่างเช่นไปเที่ยวไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า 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 ค่ะอ่า
ก็คือไม่ต้องแบบใช้ชีวิตที่มันกดดันขนาดนั้น
อืม
ก็คือเราอาจจะยังไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือไม่ได้อยากให้กดดัน
ค่ะ
ก็ใช้แบบใช้ชีวิตออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราด้วย
อ่า ค่ะ
ค่ะก็คือไม่อยากให้โหมงานเพื่อที่จะสร้างตัวเยอะแล้วสุขภาพเราก็ย่ำแย่
อ่า
เรามีเงินแต่เราสุขภาพเราไม่ดีเราก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ อันนี้น่าจะจากประสบการณ์ตรงที่เห็นคนเดินทางมาที่นี่แล้วมาปรึกษาด้วยความเจ็บป่วยไม่สบายนะขอบคุณมากเลยนะคะโม มาต่อคนนี้ต้องถามหนักๆเพราะอะไรเพราะเป็นผู้บริหารต้องกดดันอยู่แล้วเนาะเพราะเราต้องดูแลทั้งสุขภาพความสำเร็จของตัวเราเองความสำเร็จขององค์กร
ครับ ครับ
ที่เขาต้องคาดหวังตัวเลขเนี่ยครึ่งปีแล้วไม่รู้เข้าเป้าหรือเปล่านะ <laughs> เห็นไหมอันนี้เป็นต้นนะและก็ความคาดหวังของลูกน้องบุคลากรผู้ร่วมงานซึ่งเราก็อยากให้เขาสำเร็จใช่ไหมคะเราก็อยากให้เขามีความสุขมีความมั่นคงทั้งอาชีพรายได้แล้วก็ หน้าที่การงานจนกระทั่งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอมีมุมมองอย่างไงต่อความสุขหรือการดำเนินชีวิตค่ะ
คือในมุมมองนะครับก็คือต้องสร้างบรรยากาศแวดล้อมในการทำงาน
อ่า
บรรยากาศรอบตัวของเราให้มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตที่นี่เนี่ยบุคลากรของเราจะยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่า อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความเป็นมิตร
อ่าค่ะ
นะครับซึ่งเราก็สร้างบรรยากาศอย่างเงี้ยครับมีการทานข้าวด้วยกันมีการพูดคุย
เออ อืม
เหมือน ถึงจะไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันตั้งแต่เกิดแต่ว่าพอมาอยู่ร่วมกันแล้วเรามีหน้าที่
อ่า ค่ะ ใช่
ความรับผิดชอบที่จะต้องแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือ การที่เรามาเจอปัญหาเราเป็นผู้นำเนี่ย
อ่า
เรามีหน้าที่ที่จะสะท้อนปัญหาไปถึงเขา
ค่ะ
แล้วก็มองว่าหาวิธีที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน
อ่า
นะครับเราทำเองไม่ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น่เนี่ยเราก็ต้องอาศัยพึ่งน้องๆเขาในการที่จะทำซึ่งงานที่ทำเนี่ย
ใช ค่ะ
มันก็ค่อนข้างหนักถ้าดูพูดตามเนื้องานเนื่องจากว่ามัน
ใช่ใช่
คุยกับคนไข้
อ่า
ร้อยพ่อพันแม่
ผู้มารับบริการใช่
ผู้มารับบริการเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
อืม
ไม่มีการใช้อารมณ์ให้ลูกน้องเห็นทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นการอธิบายทั้งหมด
อ่า ค่ะใช่
น้องๆก็จะรู้สึกว่าถ้ามีผู้รับบริการเนี่ยเขาพูดด้วยความใจเย็น
ใจเย็น
เพราะเขาอยากจะรู้ตัวเองเขาถึงมา
อ่าค่ะ
บางอย่างเขาไปเขาไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงเราก็อธิบาย
ค่ะ อ่า
นะครับนั่งคุย บางทีเจาะเลือดไม่ได้ไอ้โน่นไอ้นี่หรือกังวลแล้วก็รับฟัง
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะคุยในมุมมองที่เป็นบวกกับเขาครับ
ค่ะอ่า
โดย สุดท้ายเนี่ยก็คือให้เขามีความสุขกลับไป
ค่ะแต่มาที่นี่เนี่ยเขารู้สึกว่าใช่ไหม
ครับ
เขาพึงพอใจแล้วมีความสุขกลับไปนะคะอันนี้ก็คือ เล็กๆน้อยจากการทำงานจากการใช้ชีวิตทำไงในยุคที่ รู้สึกว่าข้อมูลมันรวดเร็ว และข้อมูลมันเยอะมันถาโถมเราเนาะมันยุคที่ผันผวนไม่แน่นอนยากจะคาดเดาคลุมเครือแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ การ ตั้งหลักนะตั้งใจแล้วก็อยู่ณ ปัจจุบันที่ทั้งสองท่านตอบมาแล้วนะคะอันนี้คงจะมีประโยชน์มากต่อการดำเนินชีวิตต่อการดำเนินธุรกิจแล้วก็ทุกอาชีพเลยที่ว่าสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มาคุยกันในวันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ